ครัวใบหม่อน
สวัสดีค่ะ วันนี้ขอเสนอเมนูน้ำลูกหม่อนนะคะ โดยวัตถุดิบของเราก็จะมีดังนี้ค่ะ น้ำตาลนะคะ แล้วก็ลูกหม่อนค่ะ เราไปเริ่มทำกันเลยค่ะ อันดับแรกนะคะ เรานำลูกหม่อนลงไปปั่นก่อนนะคะ ขั้นตอนนี้ก็จะใส่น้ำลงไปนิดนึง หลังจากนั้นเราก็จะมาปั่นกันนะคะ โดยขั้นตอนนี้ของเราก็จะปั่นปั่นปั่นไปค่ะ ปั่นจนน้องละเอียดเลยนะคะ ปั่นปั่นไปค่ะ พอน้องละเอียดแล้วเราก็มาใส่ผ้ากรองนะคะ เพื่อที่จะบีบเอาน้ำลูกหม่อนกันค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปเราก็จะมาบีบเอาน้ำลูกหม่อนกันค่ะ บีบบีบไปเลยนะคะ สีของน้องก็จะออกมาสีประมาณนี้เลยค่ะ น่ากินไหมคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมาตั้งหม้อเพื่อต้มน้ำลูกหม่อนของเรากันเลยค่ะ ต้มต้มไปเรื่อยนะคะ พอน้ำเดือดค่ะ เราก็จะเอาน้ำตาลมาใส่ค่ะ ใส่มากใส่น้อยแล้วแต่เลยนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะมาคนคนคน คนไปเรื่อยค่ะ คนให้น้ำตาลละลาย ระหว่างนี้ไฟก็จะแรงหน่อยนะคะ ชอบหวานน้อยหวานมากแล้วแต่เลยค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะมานำใส่แก้วแบบนี้นะคะ น้ำลูกหม่อนของเราก็เสร็จแล้วค่ะ พร้อมเสิร์ฟกันเลย